สวัสดีวัยรุ่นแต๊แว๊ดทุกคนที่ผ่านทางเข้ามาดูคลิปนี้กันด้วยนะครับผม ARMDUN ในคลิปนี้เราก็จะมาอยู่กันกับเลือกใครดีเฮ้ยกาชา 5.4 ครึ่งหลังรอบนี้มีทางด้านของเทพน้ำตัว sup คุณภาพมากความสามารถไม่ว่าจะ buff โหด damage ตึงพาเดินโลกแปะน้ำฮิวดีน้องมีหมดแล้วอีกคนหนึ่งก็คือราชาพี่วิพี่วิโรธพี่ไรซ์ลี่พี่คนนี้นอกจากสุดตึงที่สุดในเกมแล้วพี่แกก็ยังมีหมัดที่ต่อยตึงและใช้ทำ damage ที่ไม่ธรรมดาสาวๆน่าจะชอบกันเลือกใครดีรอบนี้ก่อนจะไปดูผมก็ขอทำมาหากินสักนิดหนึ่ง
OverTopup ร้านบริการเติมเกมราคาถูกที่มีเกมให้คุณเลือกเติมกันแบบหลากหลายพร้อมโปรโมชั่นเกนชินที่ลดแรงกระจุยกระจายบริการแบบสะดวกสบายกับการเติมเกมผ่าน UID และ ID Pass แอดมินคุยง่ายบริการสไตล์เป็นกันเอง Enjoy กับการเล่นเกมแถมปลอดภัย100%อย่าลืมไปเติมเกมกับ OverTopup Up Up Up
ตูมตามชอบชอบชอบร้านจุ่มไอดีดองโรที่มีหลากหลายเกมให้คุณได้เลือกจับจองงบเริ่มต้นเพียง10 บาทก็มีโอกาสได้เข้าเกมไปสุ่มกาชาเริ่มต้นเล่นเกมกาชาสบายๆแบบไม่ต้องหาเพชรเองง่ายๆด้วยตูมตามชอบชอบชอบ UG Phone เครื่องมือที่จะช่วยให้โทรศัพท์ของคุณเล่นเกมที่พื้นที่เยอะๆได้แบบชิวๆไม่ว่าโทรศัพท์ของคุณจะเก่าเพียงไหนหากใช้ UG Phone ได้คุณก็จะได้เล่นเกมที่คุณชอบอย่างแน่นอน UG Phone มีให้คุณจับจองแล้วทุกแพลตฟอร์มสนใจไปตามกันได้เลย เปิดมาก่อนกับพี่วิตึงพี่คนนี้เป็น DPS ธาตุน้ำแข็งสื่อเวทที่ใช้หมัดต่อยมอนจนกรีดร้องเห็นเป็นธาตุน้ำแข็งแบบนี้หลายคนคงหมิ่นประมาทอาจจะมองว่าพี่วิกากแต่จริงๆแล้วไม่เลยครับเพราะว่าที่ผ่านมาธาตุน้ำแข็งเนี่ยมันโดนแกงมาโดยตลอดแถมคนที่เป็น main พี่วิก็ต่อยมอนจนตาบอดพาผ่าน Abyss มาตลอดเช่นกันมันแสดงให้เห็นว่าพี่วิแกเนี่ยต่อยตึงขนาดไหน damage ของพี่แกแรงครับแล้วทีมที่เล่นเนี่ยมันก็เป็นทีม Reverse Melt หรือว่าทีมน้ำแข็งได้ละลายนั่นเองหมัดของพี่แกติดปฏิกิริยาละลายทีนี่บอกเลยว่ามอนน่าเสียแน่นอนต่อยเข้าไปนี่รับประกันเบ้าตาม่วงชัวร์ๆเพราะฉะนั้นหากคุณอวยพี่วิรักเขาหลงเขาชอบสไตล์การเล่นของพี่วิก็เปิดมาได้เลยครับไม่ต้องกลัวว่าจะเล่นไม่ได้เกมนี้ไม่มี PVP นอกจากว่าคุณจะเข้ากลุ่มมันเป็นเกมเล่นคนเดียวครับกดตัวอวยมาเล่นจะสนุกที่สุดและถ้าเกิดว่าใครตามข่าวตามลุ่มแม่น้ำต่างๆอะไรไม่ว่าจะเป็นสำนักไหนก็จะพบอยู่ว่าอนาคตอันใกล้เนี่ยตัวน้ำแข็งอาจจะได้กลับมาเฉิดฉายอีกครั้งครับเพราะว่ามีทางด้านของ artifact ใหม่รวมไปถึงอาจจะมีทางด้านของตัว sup ใหม่ที่เกี่ยวกับทางสายของตัวธาตุน้ำแข็งตรงๆและถ้าเกิดว่ามองไปไกลๆอีกในเมื่ออนาคตอันใกล้เนี่ยมันเริ่มมีกลิ่นของธาตุน้ำแข็งมาแล้วแสดงว่าอนาคตอันไกลที่เมืองน้ำแข็งเนี่ยที่เป็นถิ่นที่อยู่ของเทพน้ำแข็งมันจะต้องเป็น meta ของตัวน้ำแข็งแน่นอนและโดยเฉพาะตัวพี่วิเนี่ยที่เป็นตัวน้ำแข็งเล่นกับ Reverse Melt หรือทำปฏิกิริยาละลายเนี่ยผมคิดว่ามีโอกาสค่อนข้างสูงครับที่จะได้รับการ buff หรือการดูแลจาก GM ในอนาคตในช่วงที่โดนแกงอาจจะโดนแกงจริงแต่ก็ยังคงพาคุณผ่าน Abyss ได้เสมอถ้าเกิดว่าของคุณตึงแถมทีมที่พี่วิเล่นก็อย่างที่บอกไปมันก็คือทีมละลายส่วนมากจะใส่ตัวไฟไปไม่ว่าจะเป็นตัวเทพอย่างเสียงลิงเสียงหลิงที่เป็นตัวสีดาวโคตรเมพหรือว่าจะเป็นเทพไฟที่เราก็รู้อยู่แล้วว่าแรงขนาดไหนใส่เข้าไปช่วยพี่วิได้ในทีมพี่วิทำละลายบอกเลยว่าถ้าเกิดว่าคุณชอบพี่วิและลังเลว่าจะกดไหมเพราะว่ากลัวว่าจะไม่เก่งสบายใจได้เลยครับพี่วิคนนี้เปิดมาแล้วถ้าเกิดว่าคุณขยันปั้นทำของให้พี่แกตึงและทำให้พี่แกอยู่ในทีมที่ตึงไปอีกรับประกันแบก Abyss ผ่านแน่นอนต่อไป ไปดูกันที่เทพน้ำฟูรินะน้องคนนี้ไม่ว่าจะไปที่ไหนก็มักจะพบเห็นน้องอยู่ในทุกๆที่เสมอเพราะว่าตัวน้องเนี่ยไปได้ทุกที่จริงๆครับถ้าเกิดว่าคุณจะพาไปเพราะว่าไม่ว่าจะเป็น damage น้องก็มีแปะน้ำดีน้องก็มี buff ได้ทั้งทีมใช้ได้ทุกทากน้องก็มีพาสำรวจโลกง่ายเดินบนน้ำได้น้องก็มีฮิวได้น้องมีเปิดได้แบบไม่หลุด rate ไม่มีแห่หยอกๆนะครับอันนี้โดยความที่น้องมีครบทุกอย่างขนาดนี้น้องฟูรินะก็เลยเป็นตัวละครที่ถูกแนะนำระดับต้นๆให้เปิดติด ID เพราะน้องดีจริงๆไม่ว่าจะเอาไปเล่นกับตัว gen เก่าๆทำให้ตัวเก่าๆเหล่านั้นกลับมาแรงและเฉิดฉายได้อีกครั้งเอาน้องไปอยู่กับทีมเฉพาะทางอย่างทีมโดดทุ่มหรือทีมอื่นๆที่ตัว DPS ต้องการการแปะน้ำและ buff โบนัสธาตุทีม nation น้องก็ไปได้ใช้แปะน้ำใน Hyperbloom ก็ยังได้หรือเอาไปเพื่อรูปคอมมอนบางตัวก็ทำได้อีกเหมือนกันของน้องก็ทำง่ายมีหลายระดับไม่ว่าจะเป็นระดับเริ่มต้นเอาฟูรินะไป buff อย่างเดียวก็แค่วน ulti ให้ทันก็พอระดับกลางๆเอาไป buff บวกมี damage ด้วยนิดหน่อยและระดับสุดท้ายระดับเทพทำได้ทั้ง buff และทำได้ทั้ง damage แบบเบิ่มๆเหมาะกับผู้เล่นทุกสายและทุกช่วงวัยครับสำหรับน้องฟูรินะถ้าเกิดว่าคุณไม่รู้จะเปิดใครแค่อยากเปิดกาชาเพราะว่าเซียนกาชาไม่ไหวแล้วเอา gem ไปฝากไว้กับน้องฟูรินะได้นะครับแถมมีประโยชน์ด้วยแล้วทีนี้เลือกใครดีเฮ้ยก็ต้องบอกครับว่าสำหรับสายอวยเหมือนเดิมฮะเอาตัวอวยของคุณมาก่อนครับเพราะว่าตัวอวยเนี่ยมันจะทำให้คุณมีไฟเล่นเกมเพราะเกมนี้มันต้องใช้เวลาประมาณนึงครับถึง ID จะเก่งและการที่คุณมีตัวอวยเนี่ยมันก็จะทำให้คุณมีไฟที่จะลงดันปั้นตัวอวยปั้นของใน ID วิ่งหาตัวมาเล่นคู่กับตัวอวยได้ดีขึ้นและมันก็จะทำให้คุณศึกษาทีมศึกษาเทคนิคนู่นนี่นั่นเนี่ยครับเพิ่มเติมทำให้คุณแบบเข้าใจเกมมากขึ้นเพราะด้วยตัวอวยของคุณแล้วหลังจากนั้นคุณจะมีตัวอวยตัวใหม่หรือจะทำทีมอะไรเพิ่มมันจะตามมาเองสนุกไปกับเกมครับถ้าเกิดว่าคุณเลือกตัวอวยแล้วทีนี้ก็มาดูทางด้านของสาย meta กันบ้างสำหรับคนที่อยากจะ meta เลือกเทพน้ำฟูรินะไปเลยอย่างที่ผมบอกไปน้องไปได้ทุกๆที่แม้ที่ที่คุณพาไปเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เหมาะกับน้องแต่น้องก็ยังแบกคุณได้อยู่ดีผมบอกเลยน้องฟูรินะคนนี้เปิดมายังไงก็คุ้มต่อให้น้องโดนแกงแบบคุณเอาไปสู้กับมอนที่มันต้านทานน้ำน้องก็ยังสามารถ buff ให้ทั้งทีมของคุณแรงได้อยู่ดีตัวดีขนาดนี้กดเลยครับแล้วทีนี้สำหรับคนที่ไม่รู้จะเปิดใครดีแน่นอนครับไม่ต้องคิดอะไรเลยยิ่งถ้าเกิดว่าคุณเซียนกาชาแต่ไม่รู้จะเปิดใครจัดไปครับฉีฉีหยอกหยอกนะครับไม่ใช่เทพน้ำสิเฮ้ยแน่นอนครับถ้าเกิดว่าคุณเซียนกาชาแค่อยากเปิดเห็นแอนิเมชันกาชาออกเฉยๆคุณเอาโลไปฝากไว้กับน้องฟูรินะได้ครับเพราะว่าต่อให้คุณจะหลุด rate อย่างน้อยๆคุณก็ได้เปิดในตู้ตัว meta หรือถ้าเกิดว่าคุณไม่หลุด rate คุณก็ได้ตัวดีไปหรือถ้าเกิดว่าคุณจะเสียการันตีอย่างน้อยๆคุณก็ได้เทพน้ำมาเพิ่มใน ID ของคุณมีแต่คุ้มกับคุ้มครับเพราะฉะนั้นแล้วเซียนกาชาไม่มีที่ลงไปลงกับน้องฟูรินะครับผมทีนี้ก็มาดูทางด้านตัวละครสี่ดาวที่มาในตู้รอบนี้กันบ้างครับเริ่มต้นที่ตัวแรกก็จะเป็นทางด้านของน้องชาร์ลอตตัวละครสื่อเวทธาตุน้ำแข็งที่สามารถฮิวเป็นหมู่ได้แล้วก็ยังแปะน้ำแข็งจากนอกสนามได้อีกด้วยค่อนข้างดีครับสำหรับน้องชาร์ลอตเอาไปเล่นคู่กับฟูรินะได้แบบดีจัดๆแถมน้องเนี่ยยังสามารถถือสมุดมังกรเพื่อเอาไป buff ตัว scale ATK ได้อีกด้วยบอกเลยเอาน้องไปเล่นคู่กับฟูรินะทำทีมถูกๆได้ทีมหนึ่งเลยครับตัวต่อไปก็จะเป็นทางด้านของชงหยุนน้องคนนี้ในปัจจุบันอาจจะไม่ค่อยฮิตแล้วเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดว่าคุณปั้นน้องดีๆก็ยังคงมี damage ที่รุนแรงได้เหมือนเดิมครับเพราะว่าน้องสามารถเอาไปเล่น ทางด้านของทีม Reverse Melt ทำ damage nuke จาก skill ulti แถมยังสามารถเอาไปประยุกต์ใช้ไม่ว่าจะเป็นการวางพื้นและเอาไปตีธาตุน้ำแข็ง แต่ก็ต้องบอกก่อนนะครับ ถึงแม้ว่าปัจจุบันน้องจะไม่ได้ฮิตแล้วสำหรับผู้เล่นใหม่ได้ชงหยุนมา สามารถเอาชงหยุนเนี่ยไปแบกต้นเกมได้ครับผมค่อนข้างดีเลย เป็นตัวที่ดีตัวหนึ่งเลยในสำหรับการแบกต้นเกม และตัวต่อไปก็จะเป็นทางด้านของมิกะมิกะที่เป็น sup เฉพาะทางทางสายกายภาพครับมีความสามารถในการฮิวหมู่เหมือนกันเล่นกับฟูรินะได้ แต่จะเหมาะกับการเอาไป sup ตัวละครสายกายภาพอย่างพวกยูล่าซึ่งก็มีอยู่ตัวเดียวในเกมนะครับถ้าเกิดว่าคุณ main ยูล่าคุณอาจจะเปิดมิกะในตู้นี้ติดเอาไว้ใน ID ก็ได้แถมเล่นกับฟูรินะได้ด้วย ก็จะทำให้ยูล่าของคุณเนี่ยโดนฟูรินะเติมเต็มเข้าไปได้อีกครับสำหรับตัว4ดาวในรอบนี้ก็ต้องบอกว่าไม่ได้ตึงขนาดนั้น แต่ก็ยังมีตัวที่น่าเก็บอยู่อย่างเช่นชาลอตสามารถเก็บไว้เล่นได้เผื่อบางทีมในอนาคตได้ใช้นะครับแถมเป็นสื่อเวทด้วยตัว skill ATK ต้องการ และต่อมาก็จะเป็นทางด้านของตู้อาวุธครับสำหรับอาวุธ 5 ดาวรอบนี้บอกตามตรงตัวละครอย่างพี่วิและก็ฟูรินะเนี่ยไม่ได้จำเป็นต้องใช้อาวุธประจำตัวของตัวเองขนาดนั้นพี่วิสามารถใช้ The Visit แทนได้ หรือชิ้นอื่น 5 ดาวแทนได้ ยิ่งน้องฟูรินะนี่ยิ่งแล้วครับสามารถใช้ฟาโวหรือทางด้านของท่อแป๊บที่แจกฟรีในเกมแทนได้เหมือนกัน เอาตรงๆสำหรับน้องฟูรินะถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้หวังเอาทำ damage ขนาดนั้นใช้อาวุธอื่น คุณก็ยังคงแรงอยู่ แล้วก็ buff ได้ดีมากๆด้วยสำหรับฟูรินะนี่คือประหยัดได้แบบ 100%ส่วนสำหรับทางด้านของพี่วิอาวุธประจำตัวเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณอยากแรงมากๆ แรงสุดๆอวยสุดๆก็ยังคงจำเป็นในการเปิดครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากประหยัดเนี่ยทางด้านของพี่วิก็ไม่ได้จำเป็นจะต้องถือประจำตัวขนาดนั้นครับคุณสามารถใส่ 5 ดาวชิ้นอื่น หรือทางด้านของ The Visit ได้เหมือนกันแถม The Visit เนี่ยพี่วิได้ใช้ทุก buff นะครับถ้าอยากประหยัดก็ไม่ต้องเปิดแต่ถ้าอยากแรงสุดเปิดได้ครับผมสำหรับพี่วิต่อไปทางด้านของอาวุธ 4 ดาวรอบนี้นะครับด้วยความที่อาวุธ 5 ดาวเนี่ยเราอาจจะเลือกทางที่ไม่เปิดได้ GM เขาก็เลยดักทางคุณมาด้วยดาบคุณภาพอย่างฟาโวนะครับดาบเล่มนี้พอทุกสถาบัน ถ้าเกิดว่าใครยังไม่มีสามารถเปิดเล่นๆสัก 10 roll ไม่เสียหายเพื่อหาดาบฟาโวได้นะครับบอกเลยว่าเป็นดาบที่ดีมากๆ สามารถโยกให้ใครก็ได้ที่เป็นตัว sup ใส่ได้หมดเลยครับสำหรับดาบเล่มนี้ ต่อไปก็จะเป็นทางด้านของสมุด reskill สมุดเล่มนี้ก็ค่อนข้างที่จะดีครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของน้องนายาย หรือตัวละครสื่อเวทอื่นๆ หลายๆ ตัวสามารถใส่สมุดเล่มนี้ได้หมดเลยครับเป็นสมุดคุณภาพอีกชิ้นหนึ่ง ต่อไปจะเป็นทางด้านของดาบใหญ่ reskill เช่นเดียวกับสมุดครับตัวดาบใหญ่หลายๆตัวที่เป็นตัว sup นอกสนาม สามารถใช้ดาบเล่มนี้ได้ดี ต่อไปหอกดราก้อนเบนหอกเล่มนี้บอกเลย อยู่ในมือโจเอไรเดนนี่ของแท้ครับสายมาเฟืองแน่นอนใครที่แบบว่าจะทำไรเดนไฮเบอร์บูมหอกเล่มนี้ขาดไม่ได้ครับรวมไปถึงทางด้านของคู่เต๋าสายฟรีก็ใช้หอกเล่มนี้เหมือนกัน และต่อไปครับธนูที่ผมมองว่าอาจจะค่อนข้างเกลือไปสักหน่อยแล้วในยุคนี้ได้มาก็นั่นแหละนอนคลังแน่นอนหมดแล้วครับสำหรับกาชา 5.4 ครึ่งหลังรอบนี้เป็นยังไงกันบ้างครับหลายๆคนก็คงจะกดฟูรินะกันส่วนทางด้านของพี่วิเนี่ยครับผมก็บอกไปแล้วว่าถ้าเกิดว่าคุณอวยจริงพี่แกไม่มีปัญหาครับแถมอนาคตอันใกล้นี้ก็อาจจะได้รับการดูแลอย่างดีจาก GM หรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่นอนแต่ผมคิดว่าน่าจะเก่งขึ้นอย่างแน่นอนเอาละครับสำหรับใครที่จะกดกาชารอบนี้ก็ขอให้โชคดีมีชัยโชคชัยมีวัว
สำหรับใครที่ดูมาจนถึงตรงนี้ก็ขอขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามาดูช่องน้อยๆของเราถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปต่อไปแต่ถ้าเกิดว่าอยากจะสนับสนุนพวกเราก็สามารถเริ่มต้นด้วยการกดไลค์เป็นการสนับสนุนที่ง่ายและฟรีแถมได้ผลดีมากๆหรือถ้าเกิดว่าใครอยากสนับสนุนเพิ่มเติมก็สามารถสมัครสมาชิกมูจิน่าโดยเริ่มต้นเพียง20 บาทมูจิน่าซุกซนใจดีจังหรือถ้าเกิดว่าอยากสนับสนุนมากกว่านั้นก็ยังตามราคาอื่นกันได้และก็ขอขอบคุณมูจิน่าทุกท่านที่สมัครสมาชิกกันเข้ามาตั้งแต่ระดับสูงสุดมูจิน่าดูไบระดับเสียมาเองเลยครับพี่มูจิน่าเจ้าสัวและมูจิน่าเป่าตุงขอบคุณมากๆเลยครับและมูจิน่ามูทู่กับมูจิน่าซุกซนใจดีมากๆเหมือนกันขอบคุณทุกท่านมากๆครับผมไม่ว่าจะเป็นมูจิน่าระดับไหนผมขอบคุณทุกคนจริงๆจากใจแล้วก็ขอขอบคุณทุกคนไม่ว่าจะเป็นคุณที่กดไลค์หรือจะเป็นคุณที่คอมเมนต์คุยเล่นกับเราทุกอย่างทุกการกระทำเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำช่องต่อไปเป็นอย่างดีขอบคุณทุกคนมากๆครับสำหรับคลิปนี้ผมARMDUNขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ